หากคุณกำลังมองหารถซีวิกสักหนึ่งคันเนี่ยผมบอกเลยไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับเพราะด้านหลังของผมนะครับบอกได้คำเดียวตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mario X Motor เนี่ยผมและวันนี้อยู่กับผมม่อน Mario Motor ด้านหลังของผมครับเป็น Honda Civic เนี่ยผมตัวนี้เป็นตัว FC 1.8 EL นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมในรุ่นใน gen นะครับผมตัวเครื่อง 1.8 นะครับก็จะมีอีก 1 ตัวก็จะเป็น 1.5 Turbo นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนรุ่นที่ให้เครื่อง 1.8 มาก็จะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะเพราะว่าเครื่อง 1.8 เนี่ยขุมพลังเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับกุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมก็จะมีในส่วนของล็อกรถปลดล็อกแล้วก็มีเปิดฝาหลังเนาะอันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดาทั่วไปนั่นเองครับ ด้านหน้าของเขานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัว เจนใหม่แล้วนะครับผมตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมตอบรับนะครับผมตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านข้างเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขานะครับผมจะมีในส่วนของตัว Daylight นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวพร้อมนะครับผมในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าเป็นหลอดสีส้มนั่นเองนะครับผมด้านล่างมีในส่วนของตัดหมอกมาให้เฉพาะตัวรุ่น ประมาณรุ่นท็อปขึ้นไปนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดานะครับผมก็จะไม่มีนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำติดไปปกตินะครับตรงกันนะครับผม นะตัวฝากระโปรงนะครับผมให้ลักษณะของตัวรถนะครับผมทำออกมานะครับผมดูกว้างนะครับผมจะมี2เส้นขึ้นมาในส่วนของตัว Aerodynamic นะครับก็จะช่วยลดนะครับผมในส่วนของตัวเสียงที่เข้ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารนั่นเองครับสีนี้เนี่ยนะครับผมเป็น ตัวสีที่ออกมาใหม่2สีนะครับผมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมจะมีเงินลูน่านะครับผมแล้วก็สีน้ำเงินคอสมิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินคอสมิกนั่นเองครับก็จะเป็นสีออกน้ำเงินเหล็กนะครับผมก็ถือว่า ดูสวยดีนะครับผมไม่ได้แบบดูมืดจนเกินไปหรือว่าออกน้ำเงินจนเกินไปนะครับ แล้วก็มาทางด้านข้างครับตัวนี้เนี่ยก็จะจัดทรงมาเลยอย่างที่ผมบอกก็จัดทรงมาให้เหมือนทรงรถสปอร์ตจริงๆครับนะจัดทรงมาได้ดูดีมากๆนะครับแล้วก็ให้ตัวยางนะครับผมตัวยางมาเนี่ยเป็นแม็ก16 นิ้วนะตอนนี้เป็นแม็กเดิมของ Honda เลยนะครับเป็นแม็ก ขนาด16 นิ้วนะครับผมรัดได้ยาง215/55นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเดิมเลยนะครับผมติดมากับโรงงานนะครับตัว fitment ก็ถือว่าประมาณ3นิ้วสอดก็ไม่ได้ มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจัดเดิมๆมาก็ ดูดีนะครับ อันนี้ผมขอรีวิวในสภาพเดิมๆให้ก่อนเนาะเพราะว่าข้อมูลที่ผม ได้ สืบมาแล้วก็ทำข้อมูลมาเนี่ยคันนี้ถ้าสภาพเดิมนะครับโอเคเลยนะครับ อ่ะด้านนี้นะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นเส้นตัดมาให้เนาะครับปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านบนครับโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขาขับ Civic เนี่ยจะไม่ค่อยใส่ตัวคิ้วกันศาสตร์กันสักเท่าไหร่เนาะตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็ถ้าใครไม่ชอบใจก็ถอดได้นะเพราะว่าสีที่เขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น สีโครเมียมนะครับผมสีโครเมียมตรงนี้มาให้ตัดเส้นหมดเลยนะครับกระจกเดิมแท้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าซ้ายขวาด้านหลังนะครับรวมถึงบานเล็กด้านหลังอีก2บานด้านท้ายด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับที่จับประตูครับกุญแจ smart keyless นะครับผมเข้าใกล้รถเปิดประตูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับด้านหลังของ Honda Civic เนี่ยผมทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาจะต้องให้ไฟในเจนนี้เนี่ยเป็นตัว C นั่นเองนะครับผมและคันนี้ครับมีการตกแต่งตัวสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็มีนะครับผม ไฟเบรกเนี่ยผมด้านหลังติดให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับน่าจะมาจากโรงงานนะเพราะว่าตัวปีกเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับก็ถ้าลูกค้านะครับผมไม่ชอบนะครับผมแนะนำอย่าถอด เพราะว่าถ้าถอดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี รอยสีที่ด่างพร้อยไปนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าติดไว้สวยดีนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับผมตัวนี้เนี่ยที่เขาให้มาเป็นตัว C นะครับผมตอบรับตั้งแต่ด้านหน้านะครับผมตัวเส้นด้านข้างมานะครับมาจนถึงด้านหลังนะครับมีคำว่า Civic ต่อท้ายสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ให้2ตัวนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็มีการทำความสะอาดแล้วก็ฉีดพวกสารกันสนิมให้กับลูกค้าด้วยอันนี้ก็สบายใจได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านในตรงนี้กันนะครับ อันนี้คือกดคลิกเดียวเลยนะเปิดเลยนะครับ สำหรับคันนี้ด้านในเนี่ยก็ เป็นรถซีดานอะทรงซีดานนะครับด้านในก็กว้างอยู่แล้วนะครับ กว้างอยู่แล้วเนาะ ความจุก็สบายๆนะครับ มีถาดรองพลาสติกมาให้ นะครับ แล้วก็มีถาดพรมที่วางนะครับป้องกันในส่วนของตัวยางอะไหล่แม่แรงนะมีให้นะครับซีลนะครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ด้านใน ครับทรงด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับด้านหลังแล้วก็ภายในด้านหลังนะครับพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างเนาะนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น EL นะครับผมก็จะเติมน้ำมันได้เป็นตัว E85 ด้วยนะครับถ้าเป็นตัว รุ่นอื่นนะครับผมที่ต่ำกว่านี้ก็จะเติมได้แค่ตัว E20 นะครับไม่ได้รองรับในส่วนของตัวน้ำมัน E85 นะครับพาไปดูด้านในก่อนดูด้านในเดี๋ยวผมดูให้ดูเม็ดอาร์คก่อนนะครับก่อนดูด้านใน ก็เม็ดอาร์คนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็ต้องเช็คเม็ดอาร์คก่อนเนาะพวกการตัดต่ออะไรไม่มีนะครับรอยเชื่อมนะครับ ไม่มีนะครับนี่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแผ่นเพจนะครับไม่ได้มีรอยแงะรอยแกะนะครับก็จะมีการบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตที่ไหนไทยแลนด์นะครับแล้วก็เป็นตัว FC นะครับผมมีโมเดลอะไรเรียบร้อยนะครับน็อตต่างๆนะครับด้านข้างนะครับไม่ได้มีรอยขยับรอยชนมาเลยนะครับด้านข้างสภาพโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวผมนะครับผมจะพามาดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาสู่ด้านในกันบ้างนะครับสำหรับ Honda Civic นะครับผมทุกคนคงสงสัยเนาะว่าทำไมผมถึงนั่งฝั่งนี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัว Honda Civic เนี่ยการขับขี่ของเขาเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนของผู้โดยสารนะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับผมที่มานั่งคันนี้นะครับผมก็ทัศนวิสัยโอเคนะมองได้ สบายๆเนาะแต่ว่ามองซ้ายเนี่ยก็เหมือนจะติดในส่วนของตัวเสาด้านข้างนะครับแล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายมากๆนะครับเบาะนิ่มนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังนะครับผมเป็นทรงสามเหลี่ยมเนาะทรงสามเหลี่ยมมีหมอนรองคอให้นะครับเป็นด้ายสีดำนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวระบายความร้อนของตัวหนังด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแอร์ ช่องแอร์นะครับผมเป็นช่องแอร์นะครับผมสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม4ช่องนะครับผมมีตัดสีเมเลเนียนสวยงามนะครับด้านบนโล่งๆ clean clean เลยสีดำนะครับสวยงามนะครับลงมานิดหน่อยนะครับก็สวยงามดีนะครับผมตัวนี้ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นคราบเนาะ แล้วก็ที่เก็บของนะครับ ด้านในกว้าง มี แผ่นยางลายซีวิกมาด้วยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ อันนี้ขออนุญาต บอกในส่วนของตัวความเดิมก่อนนะอันนี้ผมว่าข้างในเนี่ยสภาพเดิมจริงแล้วเป็นสภาพรถใช้งานจริงๆครับเพราะว่า คันนี้เนี่ยดูได้จากตัวนี้เลยนะครับผมตัวพวกตัวอักษรเนี่ยนะครับ เขาใช้งานก็จริงเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามีรอยลอกนะครับ ไม่ได้แบบมีรอยลอกหรือรอยถลอกสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยต่างๆโอเคเลยนะครับ พวก multifunction ตัว center เพลง นะครับ ก็โอเคนะครับสภาพโอเคเลยนะครับตัวเกียร์นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มีในส่วนของตัวเกียร์ถอยเนี่ยที่จะเป็นกล้องถอยให้ด้วยนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปว่าด้านหลังมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับเดี๋ยวให้ช่างกล้องใส่เกียร์ถอยปึ๊บนะครับผมเห็นไหมก็จะมีบอกเลยนะครับผมพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับเวลาเราหักตัวพวงมาลัยนะครับ หักตัวพวงมาลัยนะครับเห็นไหมมันก็จะไปตามว่าเราจะต้องเลี้ยวทางไหนนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเบรกนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มี Econ Mode ด้วยนะครับเดี๋ยวมาในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้นะครับผม เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแน่นอนครับ มีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับสวยๆคมๆนะครับมีแอร์แบ็ก2คู่หน้านะครับ นะมีระบบ Cruise Control นะครับผมปรับฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ อ๋อผมขออภัยครับเพราะว่าตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นทัชสกรีน แค่เลื่อนเฉยๆนะ แค่เลื่อนเฉยๆนะผมไม่ได้กดนะอันนี้คือแค่ลูบ เห็นไหมอันนี้แค่ลูบเฉยๆนะครับเป็นสัมผัสนะตัวนี้นะ แล้วก็หน้าจอนะครับผมเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยบอกในส่วนของตัวความร้อนนะครับผมตรงกลางบอกในส่วนของตัวความเร็วนะครับไมล์อุณหภูมิแล้วก็เวลานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะเป็น ตัวน้ำมันนั่นเอง เดี๋ยวผมพามาดูด้านบนกันบ้างครับสำหรับด้านบนนะครับตอบโจทย์สำหรับผู้นั่งนะครับผม โอเคกระจกเห็นชัดเจนสวยๆใสๆนะครับมีไฟให้นะครับโอเค ด้านนี้ก็มีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับ โอเคไฟใช้งานได้ปกติผมด้านบนสะอาดมากนะครับอันนี้คือไม่มีรอยเจิมเลยนะครับเดี๋ยวดูช่างกล้องเห็นรอยเจิมไหมไม่มีเนาะ ไม่มีรอยเจิมเลยนะครับไม่มีรอยเจิมเลยเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับอ้าวสวัสดีครับพี่ปอน
สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีนะครับ
นี่ขึ้นแอบนั่งตอนไหนเนี่ย
รีวิวรถง่ายๆ by ช่างปอนนะครับ
ด้านหลังเป็นไงด้านหลังเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม โอ้โห ไม่ต้องพูดดีกว่า
ตัว EL ด้านหลัง
คือรู้สึกแบบประทับใจมากๆนะครับด้วยการโอบรัด
ครับ
ด้วยความนิ่มความนุ่มแล้วเดี๋ยวดูไฮไลท์อยู่ตรงนี้
อะไรครับอ่ะ
นี่ครับ เมื่อกี้ผมลองนั่งดูแล้ว รู้สึกแบบ โอ้โห คือเดินทางไกลได้แบบว่าหายห่วงเลยอะ
สบายสบายเลย
สบายดูนะ นี่เอาไว้วางแก้วน้ำได้ด้วย เอาไว้จิบ
อ๋อ กาแฟ
น้ำส้มน้ำกาแฟ
ด้านข้างมีไหมพี่ปอนด้านข้างมีไหม
ด้านข้างตัวนี้มีนะครับ
มีเหมือนกันที่วางเหมือนกัน
สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะใส่พวกแก้วเยติไม่ค่อยได้
อ๋อจะเป็นเพราะว่าปกติก็จะใส่พวกแก้วน้ำเยติกันก็จะใส่ตรงนี้แก้วกาแฟ
กัน ชุดนี้ได้อุ้ยแต่
ด้านข้างก็จะเป็นพวกขวดน้ำเล็กๆเนาะ
ชอบเบาะมากดูผม
นิ่มไหม
ดูผมบีบอย่างนี้ดิ
โอ้โหนิ่มมากเลยเนาะ
นิ่มแบบ เอ้ย
ความปลอดภัยล่ะความปลอดภัยด้านหลังเป็นไง
พูดเลย ความปลอดภัยนี่ แต่ตัว belt นะครับมี belt ให้
มี belt ให้
นี่มี belt ให้นะครับแล้วดูนะครับคนนั่งที่5นะครับ
อ๋อก็มี belt ด้วย มี belt ด้วยทั้งหมด 3อันเลย
มี belt ใช่ครับแต่ว่า belt อยู่ตรงไหนไม่รู้
นี่ไงข้างบน
ไหน
นี่ไงข้างๆพี่เนี่ยที่พี่จับข้างบนข้างบนใช่เปล่าข้างบน
นี่เหรอ นี่เหรอ ข้างบน ข้างบน
ใช่ข้างบนไหม
ใช่ใช่อ๋อหัว
อ๋อ
belt อยู่ในนี้
อ๋อเขาซ่อนไว้
หัว belt อยู่ในนี้เพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไอ้นี่ไง
อ๋อมันเกะกะมันทิ่ม
มันทิ่ม มันทิ่ม นะครับแต่ชอบนะจริงๆอะชอบ เนี่ยความสะดวกสบายใช่
สบายไหม สบายนะ ก็รีวิวจากด้านหลังนะครับผมจากผู้โดยสารเพราะผมบอกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเป็นแบบผู้โดยสารของรถคันนี้กันนะครับตอบโจทย์ความสบายเพราะว่าคันนี้เนี่ย ผู้ขับขี่เนี่ยรู้อยู่แล้วสำหรับ Civic ขับมันขับดีนะครับผมรอบตอบสนองดีมากๆนะครับผมไหนจะ Econ Mode ต่างๆอีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปวันนี้เรามีแขกมาด้วยนะครับผมเป็น
ครับไม่โดนพ่วงมา
<laughs> อ่ะสภาพห้องเครื่องเป็นไงบ้างพี่ปอน
โอ้ยสภาพช่วงเครื่องเนี่ยบอกเลยสวย
สวย
สวยสวย
นะครับผมพวก ความเดิมต่างๆนะดูความเดิมก่อนเลยนะ
ดูความเดิมมา
ให้ปอนให้ความรู้ความเดิมดีกว่า
ความเดิมดูนะครับนี่เลยหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าเทคนิคง่ายๆนะครับดูเรื่องของน็อต
อ่ะ
นะครับน็อตฝากระโปรงว่าไม่มีการขยับนะครับแล้วก็ให้ไปดูด้านในนะครับด้านในเป็นตัว ออกสีแบบเขาเรียกว่าสีเดิมๆอ่ะนะครับด้านในเนี่ยมองเห็นไหมมาดูตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมชุดด้านในนะครับไอตัวด้านในเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นสีออกเทาๆเขียวๆนะครับของเดิมๆจากโรงงานคือสีการพ่นกันสนิมของโรงงานนั่นเอง
อ๋อ
นะครับถ้าด้านในเป็นสีดำเอยเป็นสีอย่างอื่นเอยแสดงว่ารถคันนี้มีการเปลี่ยนฝามานะครับ
อ๋อ
ด้านข้างหน่อยเร็ว
ข้างด้านข้าง
เดี๋ยวจะส่งมอบให้น้องม่อนนะครับด้านข้างนะครับดูสังเกตตรงนี้นะครับเขาไม่มีฝาปิดมาให้นะครับอันนี้เป็นของโรงงานนะไม่ต้องตกใจนะครับ
ไม่ใช่ว่าหายใช่ไหมไม่หลุดหาย
ไม่ใช่มาหายไม่ใช่ว่าไม่ใส่นะครับลองไปสังเกตตัว RS นะครับตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะมีฝาปิดด้านข้างมานะครับเลื่อนลงมาเป็นไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟแท้นะครับไม่มีการแกะนะครับพลาสติกต่างๆดูแล้วนะครับนี่เห็นไหม
ไม่มีรอยเลยนะ
ไม่มีรอยแกะนะครับแน่นแน่นหนึบ ไปต่อไปต่อไปต่อนะครับตัวไฟด้านขวานะครับไฟเดิม
โอเคเลย
นะครับทุกอย่างนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับนี่ mark แต่ละจุดนะครับเขาเรียกว่าการ QC ของโรงงานนะครับเขาก็จะ ป้ายหัวน็อตมานะครับแล้วก็ดูนะครับจุดเขาเรียกว่าจุด spot นะครับจุด spot ของเครื่อง robot นะครับก็เห็นไหมเห็นได้ชัดเลยนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าเม็ดอาร์คนั่นเอง
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นเหมือนตัวปั๊มที่เขาปั๊มเข้าโรงงานมานั่นเอง
ใช่ครับ นะครับ
ในส่วนของตัวปั๊มโรงงานก็อย่างที่พี่ปอนบอกไปเนาะในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยก็4สูบ16วาล์วทั่วไปอยู่แล้วนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวดูความเดิมเพิ่มเติมนะครับพวกกล่องน้ำยาต่างๆนะครับไม่กรอบนะไม่ได้มีรอยแตกนะครับน้ำยาเราก็มีการเติมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูแบตกันบ้าง นะครับสำหรับตัวแบตเนี่ย ตัวนี้เมื่อกี้สตาร์ทติดเลยนะครับสีฟ้าแดงโอเคนะครับแบตปี64นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีเขียนบอกนะครับกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับโอเคเลยสภาพโดยรวมสำหรับคันนี้เนี่ย ก็ถือว่าดีนะ รถปี 2016 17 เนี่ยยังขับได้อีกยาวๆนะครับเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับแสนนิดๆนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวเนี่ยผม Honda Civic เนี่ยผมตัว FC นะครับผมเครื่อง 1.8 EL นะครับผมสำหรับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ผู้หญิงนะครับผมหรือไลฟ์สไตล์ผู้ชายนะครับผมชอบสปอร์ตนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์จริงนะครับผมสำหรับราคานะครับผมมือหนึ่งก็จะตกประมาณ 900,000 นิดๆนะครับผมแต่ทางร้านมาริโอเรานะครับผมเปิดราคาอยู่เพียงแค่ 658,800 บาทนะครับผมผ่อนต่อเดือนนะครับประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับและทางร้านมาริโอมีการรับประกันนะครับผมให้เป็น1ปีนะครับผมหรือ 10,000 กิโลเมตรครับและยังมีนะครับผมการ รับประกันนะครับผมในส่วนของตัวอะไหล่ต่างๆให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมและก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวของเหลวต่างๆนะครับอย่างที่ดูใน2ห้องเครื่องไปเนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปเนี่ยก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้ด้วยนะครับแล้วก็มีการเช็คระยะให้ตามระยะ 10,000 กิโลเมตรด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมท่านใดนะครับผมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ